สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ปั้น Nova RS Super นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ สีดำนะครับ ก็สภาพครับ อันนี้คือเราจากการถอดเขาเรียกว่าชุดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดสีก็เรียบร้อยดีครับ ชุดสีคันนี้ไม่แตกหักนะครับ มีจุดแตกนิดนึงนะครับ ตรงเส้นของตัวคลัตช์เฉยๆนะครับ สภาพโดยรวมภายในนะครับ ไม่ได้ถือว่าแย่ครับ แค่เป็นขี้ตะกังเฉยๆอันนี้สามารถลองล้างได้นะครับ แล้วก็คาบูอาจจะต้องล้างนิดนึงเพราะว่าตอนช่วงเช้าสตาร์ทยากนะครับ ท่อไม่ใช่ของเดิมนะครับ ดิสมีอาการแบบล้อฝืดหน่อยนะครับ ก็น่าจะต้องล้างปั๊มนะครับ ถ้าล้างไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับ ส่วนหน้าปัดก็เรียบร้อยดีเข็มอยู่ครบนะครับ กระจกหายไปข้างหนึ่งแล้วก็ปั๊มดิสหน้าเนาะเป็นของไม่ตรงรุ่นก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็พักเท้าไม่ไหวแล้วนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกโซ่นะครับสนิมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะขัดทำสีแบบพักเท้านะครับ แต่ว่าพวกนี้โครงเคิงคงน่าจะไม่ได้ทำเครื่องเท่าที่สตาร์ทติดมาก่อนหน้านี้คือฟังเสียงแล้วไม่มีปัญหาครับ เครื่องเสียงดีอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของช่วงล้อหน้าดิสหน้านะครับ วงล้อเนี่ยน่าจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่ารถน่าจะมีการจอดแล้วก็สนิมกินนะครับ ส่วนคราบสกปรกแบบนี้ก็ไม่ยากครับทำความสะอาดจะใช้ที่ฉีดน้ำฉีดนะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จากที่ไม่ได้ทำมานานสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันครับโอเคครับ ก็มาอีกวันหนึ่งวันนี้ช่วงสงกรานต์พอดีนะครับทำอะไรก็แกล้งก็แกล้งกับเจ้า Nova Super คันดำนี้นะครับ ก็ step แรกจากที่ถอดชุดสีมันออกมานะครับ ตอนนี้ก็คือถอดคาบูออกมานะครับ เพื่อที่จะเอามาล้างนะครับ ซึ่งก็ลองเช็คสายแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกโช้คพวกอะไรนี้ก็คันเร่งใช้ได้ครับแต่ทีนี้ก็คือในส่วนของตัวสายน้ำมันถอดออกมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนหยดไหลออกมาทั้งที่จริงๆแล้วอะตัวโนวาเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่ไหลออกเพราะว่าตัววาล์วเนี่ยจะเป็นตัวสุญญากาศนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนวาล์วใต้ถังนะครับหยดติ้ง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 ตะกี้เห็นอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวน่าจะล้างเบรกนะครับล้างเบรกหน้าหลังให้ใช้งานได้เปลี่ยนปั๊มบนนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเอาให้ใช้งานสตาร์ทติดวิ่งได้ก่อนนี่ครับเห็นละมีน้ำมันหยดมานี่นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการนะครับ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดู step ต่อไป